สาธุชนทั้งหลายผู้มีทุกข์เพื่อจะมาขอพรให้ท่านได้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้สมเจตดังเจตจำนงหมายขอเหล่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามทุกพระองค์ที่เสด็จมาแล้วโดยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จงรวมแผ่เมตตาจิตอธิษฐานลงสู่รูปเหมือนนี้ให้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ใครได้สักการะบูชาขอพรสิ่งใดแล้วจงสำเร็จสมดังใจจำนงหมายให้มีโชคมีชัยมั่งมีสีสุขทุกทวนทั่วทุกคน
ถ้าโยมเป็นผู้มีจิตใจที่ดี พรอันใด ที่โยมปรารถนา พรอันใด ที่โยมปรารถนา โยมก็จะ ได้สิ่งนั้น พรจะสำฤทธิ์ ผลได้ บุคคลผู้นั้น อย่างน้อย ต้องมีศีลเสียก่อน ถ้าโยมเป็นผู้มีจิตใจที่ดี พรอันใด ที่โยมปรารถนา พรอันใด ที่โยมปรารถนา โยมก็จะ ได้สิ่งนั้น พรจะสำฤทธิ์ ผลได้ บุคคลผู้นั้น อย่างน้อย ต้องมีศีลเสียก่อน คำสอนของท่านเจ้าประคุณ สมเด็จ พระพุทธจารย์โต พรหมรังสี เป็นสิริมงคลมากๆนะครับ
พระนิมิตรักเหล่าเทพเทวาองค์พระเกศบดีประธานเหล่าเทวดาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ